เส้นแบบนี้ใช่ไหมครับให้เราแยกออกจากกันแล้วเราโค้ง มาหากันแบบนี้นะครับผม เมื่อเราโค้งเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะจับสองมือของเราไว้แบบนี้นะครับให้มันอยู่ ปลายสายให้มันไขว้กันสองเส้นแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็บิดสองเส้นนี้เข้าหากันนะครับประมาณยี่สิบรอบนะครับ ระหว่างที่เราบิดเข้าหากันนี้นะครับเราก็จะจิกรูตรงกลางไว้ตลอดนะครับถ้าเราไม่จิกรูตรงกลางไว้นะครับเราจะบิดเข้าหากันไม่ได้นะครับส่วนปลายสายนะครับเราจะไม่ให้มันขยับเลยนะครับสังเกตดูตรงนิ้วก้อยของผมนะครับที่ล็อกปลายสายไว้นะครับผมเมื่อเราบิดเข้าหากันได้ครบยี่สิบรอบแล้วนะครับเราก็นำชุดทั้งหมดนี้นะครับ สอดลอดเข้ามาตรงรูตรงกลางที่เราจิกไว้นะครับสอดให้พ้นปมตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับ สอดให้ปมนี้ผ่านไปเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการ ตัวแยกออกตรงปมนี้พอดีนะครับผม จากนั้นนะครับให้